เนี่ยทำเงียบทำเงียบ
อะไรวะ กูกำลังหาข้อมูลอยู่
อะไรอะไร ไม่มีอะไรครับไก่งวง number two พออาร์ต
เมื่อกี้คุยกับเราเนี่ย
ลูกพี่ไก่งวงยังไม่มาเลยสัตว์เมื่อวานลูกพี่ไก่งวงฟอร์มตกไอ้เหี้ย
ค่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยด่านนี้อีกแล้วไอ้สัตว์โคตรเกลียดเลย
กูว่าแอบชอบเอาดี
ด่านหอควย
คอยคอย
เอาไหมควย
อาร์ต
ฮะ
อ้าวเฮียใครแย่งกูเล่นทอนไว้สัตว์ไอ้อาร์ต
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นมาเล่นมา เฮียแม่งเสือเฉย พองอ่ะ
ลองมั้งลองมั้ง
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวดู มีเขียนนะระเบิดถอนสามอันมาถ้าสามเนี่ยมันจะตายทั้งหมดสามตัวเลย
เอ้ยอย่า
เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
สรุปไอ้เหี้ยนี่อยู่ใกล้ๆด้วยไอ้สัตว์ตายกับมันด้วย
เซฟไปดีกว่า
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร แค่นี้